หลังจากที่จบการอบรมหุ้นปันผลไปหลายๆครั้งนะครับ ก็มีคำถามเข้ามามากมายว่าจริงๆแล้ว เอ๊ะ มันจะมีอะไรอีกนะ ปลีกย่อยไหม หรือจะมีคอร์ส เรียนอื่นๆอีกไหมที่สามารถที่จะเพิ่มเติมในส่วนของ สิ่งที่ทุกท่านขาดได้ ผมก็เรียนแบบนี้นะครับว่า ในสิ่งที่ขาด ผมว่ามีอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือขาดการทำซ้ำๆ แล้วก็ เอ่อทบทวนขั้นตอนตั้งแต่แรกนะครับ จนถึงท้ายที่สุดอย่างที่ผมเรียนในห้องเรียนแล้วทุกครั้ง หรือแม้แต่ใน ซีดีการสอนเองนะครับ ที่ทุกท่านได้ลองนำกลับไปดูกัน ในนั้นก็จะมีบอกขั้นตอนไว้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า อย่างหนึ่งที่อยากย้ำก็คือทำมันประจำ ทำมันบ่อยๆ หลังจากท่านทำซ้ำๆนะครับ มันจะกลายเป็น เครื่องมือหนึ่งที่ท่านสามารถที่จะ ลัดขั้นตอนได้แล้วทีนี้นะครับ สามารถที่จะนับ หนึ่งถึงสิบ ได้อย่างรวดเร็ว บางทีท่านอาจจะนับ แปด เก้า สิบ เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลับมานับ หนึ่ง สอง สาม ใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทุกอย่างต้องใช้ความพยายาม วันนี้นะครับ ก็ อยากจะเพิ่มเติมในส่วนของที่เป็นทิป ทริค หรือ how to ต่างๆ ที่ผมใช้ในการ เอ่อ เข้าถึงข้อมูลในการ ดูรายละเอียดหุ้นต่างๆ เว็บ หนึ่งที่ผมเข้าบ่อยๆ ก็คือเว็บเซ็ต นะครับ เว็บ set dot or dot th นะครับ มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ที่อยู่ในเว็บแห่งนี้ เรียกว่า นับต่อไปจากนี้ครับ ผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยนะครับ สัปดาห์ละหนึ่งคลิป เพื่อให้ท่านดูว่า หากท่านจะเข้าถึงข้อมูลของเว็บ set dot or dot th หรือเข้าถึงข้อมูลของตลาดหุ้นจริงๆแล้ว มีอะไรให้น่าค้นหาอีกเยอะมากครับ เอ่อ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญนะครับ เป็นช่วงที่กำลังจะประกาศผล ของไตรมาสที่สอง เป็นงบกำไรขาดทุนนะครับ งบดุล หรือแม้แต่กระทบงบกระแสเงินสด ในไตรมาสที่สองของปีห้าหก ฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องรู้ก็คือ มีอะไรประกาศผลไปแล้วบ้าง นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่มีข้อมูลที่ส่งมาจากโบรกเกอร์นะครับ หรือ เอ่อ ในอินเทอร์เน็ตไม่มีใครรวบรวมไว้ให้เรา สิ่งหนึ่งที่เราสามารถรู้ได้จากหน้าเว็บเซ็ต ก็คือ มาที่นี่ครับ เริ่มต้นนะครับ ไปที่ ด้านล่างสุดของหน้าจอนะครับ หลังจากที่ท่านเข้า ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้ว ด้านล่างสุดนะครับ สังเกตนะครับ จะมีคำว่าข่าววันนี้ข่าวย้อนหลัง รวมถึงตลาดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตลาดเซ็ต ตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ ที เฟด หรือ เบก ก็ตามนะครับ คลิปนี้นะครับ เลือกที่ทั้งหมดไว้ก่อน จากนั้นท่านจะเห็นข่าวนะครับที่ให้ดูล่าสุดยกตัวอย่างนะครับว่าตัวอย่างนี้เป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ให้คลิกปุ่มข่าวย้อนหลังนะครับ คลิกแล้วนะครับ หลังจากนั้นท่านจะเห็นว่าหน้าส่วนกลางนะครับจะเขียนว่าข่าวย้อนหลัง ข่าวที่ออกโดยบริษัทจดทะเบียนนะครับมีเครื่องหมายติ๊กอยู่ แล้วก็ ข่าวที่ออกโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีติ๊กอยู่เหมือนกัน ถัดลงมานะครับเป็นช่องหลักทรัพย์ ถ้าหากท่านต้องการรู้ข้อมูลเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์นั้นๆให้ใส่ชื่อหลักทรัพย์ไปนะครับ แต่ต้องการรู้ทั้งหมด อย่างเช่นวันนี้นะครับเราต้องการรู้ทั้งหมด เราก็ไม่ต้องใส่ ประเภทข่าว โอ้ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องการที่จะเลือกนะครับก็คือตัวนี้ครับ สรุปผลการดำเนินงานของบจ.หรือ บริษัทรวมของบริษัทย่อยทั้งหมดนะครับก็คือ สรุปผลการดำเนินงานนะครับทั้งบริษัทใหญ่บริษัทย่อยคลิกเลยนะครับ หัวข้อข่าวเว้นว่างไปนะครับเพราะเราไม่ต้องการรู้ว่าหัวข้อข่าวจะเขียนว่าอะไรเราต้องการรู้แค่ว่าผลการดำเนินงานเท่านั้นนะครับแล้วก็ สโคปเวลา ในช่วงของไตรมาสที่สองจะเป็นช่วงที่การประกาศนะครับให้นับไปตั้งแต่เดือน กรกฎาคมเป็นต้นมานะครับจนถึงเดือนล่าสุดก็คือเดือนสิงหาคม หรือ คือเหลือเผื่อขาดนะครับให้นับย้อนกลับไปหน่อยก็คือ เดือนมิถุนายน นะครับช่วงประมาณนี้แหละยี่สิบหกมิถุนายนนะครับ จนถึงยี่สิบหกกรกฎาคม หรือลองย้อนไปนิดนึงนะครับก็คือลองคลิกไปที่วันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบหกเดือนเจ็ด หรือยี่สิบหกกรกฎาคม แต่เห็นไหมครับข้างหลังจะย้อนหลังได้ไม่เกินสองปี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเวลาเราจะหาแค่ไตรมาสนี้ หรือไตรมาสที่สองนี้ มีผลประกอบการหรือยังนะครับเราก็เลือกแค่เฉพาะ เดือนสองเดือนหรือสามเดือนย้อนหลังพอนะครับไม่ต้องเยอะอะไรมากมายไม่มีความจำเป็นอยู่แล้ว หลังจากนั้นคลิกค้นหา ลองดูนะครับ หลังจากคลิกค้นหาแล้วท่านจะเห็นว่า มี งบรายบริษัทออกมาเยอะแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ ลองดูย้อนหลังนะครับในหน้าที่สาม อ๋อวันที่สามมิถุนายนยังเป็นไตรมาสที่หนึ่งอยู่นะครับ และเริ่มมี ไตรมาสที่สองนะครับตั้งแต่วันที่สิบ มิถุนายนเป็นต้นไป ทีนี้เราเริ่มรู้นะครับว่า มีประกาศไตรมาสที่สองบ้างละยกตัวอย่างเช่นบริษัท Pico ย้อนขึ้นไป พาแพ็ค นะครับ ย้อนขึ้นอีก เค เอส แอล นะครับ ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ Tisco ย้อนกลับไปเรื่อยๆนะครับลงมาถึงหน้าแรกก็คือช่วงเดือนกรกฎาคม ช่วงนี้จะเริ่มประกาศเยอะนะครับ แบงก์เริ่มออกมาแล้ว อย่างเช่น บี บี แอล นะครับ ธนาคารกรุงเทพ KBank มาแล้วนะครับ ดี แท็ก มาแล้ว เค ที บี มาแล้วนะครับ ดี ซี ซี นะครับ กระเบื้องมาแล้วเช่นกัน Bliss มาแล้ว Big C ก็มาแล้วเช่นกัน ทีนี้ Advance เพิ่มเติมหน่อยนะครับ ถ้าท่านอยากรู้ว่าบริษัทไหนที่ประกาศเฉพาะไตรมาสสองโดยเฉพาะนะครับ ให้ท่านใส่หัวข้อข่าวว่าไตรมาสสองและทำการค้นหาใหม่อีกรอบ เห็นไหมครับ ทีนี้หน้าเว็บเขาจะกรองสำหรับไตรมาสที่สองให้เรา ทีนี้เราก็รู้แล้วครับว่าเฉพาะแค่ไตรมาสที่สองนะครับ ที่ประกาศมาแล้วมีบริษัทไหนบ้าง เป็นไงครับ แค่หน้าข่าวหน้าเดียวนะครับ ก็มีส่วนช่วยให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้มากมายแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการรู้ว่ารายละเอียดที่เขาประกาศออกมาเป็นยังไงบ้าง ด้านหลังจะมีลิงก์ที่เขียนว่ารายละเอียดนะครับ เวลาคลิกเข้าไป ก็จะสามารถเข้าถึงหน้าประกาศผลกำไรตอบแทนได้ทันทีนะครับ ดูนะครับ ในหน้านี้ก็จะแสดงงบการเงินรวมทั้งหมดนะครับ โดยแบ่งเป็นไตรมาสที่สอง แถวหนึ่ง ปีก่อนหน้านะครับ ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งวด หก เดือนก็คือเอาไตรมาสที่หนึ่งกับไตรมาสที่สองนะครับ ของปี ห้าหก มารวมกัน ช่วงปี ห้าห้า จะตกมาอยู่บรรทัดหนึ่งนะครับ อันนี้จะทำให้เราดูลำบากนิดนึง แต่ถ้าเรากดคลิกที่ Download News นะครับ จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ปรากฏขึ้นมา เครื่องผมใช้ตัว Safari นะครับ แล้วก็เขาจะเปิดแบบอัตโนมัติชึบขึ้นมา จะขึ้นมาเลย ที ที บิว คือบริษัทน้ำประปาไทยนะครับ จะเห็นว่ามีละไตรมาสที่สองตรงแถวกันเลย แล้วก็งวดที่หกก็ตรงแถวเป๊ะนะครับ เราสามารถพิจารณาได้เลยนะครับว่า เอ๊ะ ปีห้า ไตรมาสสองของปีห้าห้ากำไรเป็นเท่าไหร่ ไตรมาสสองของปีห้าหกกำไรเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้ารวมหกเดือนแล้วล่ะเป็นเท่าไหร่ ทั้งปีห้าห้าและห้าหก เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงกว่าเดิม ก็พิจารณาได้นะครับ ในส่วนนี้เป็นส่วนที่นำมาให้ท่านดูนะครับ เป็นรายละเอียดคร่าวๆถึงวิธีการใช้งานการค้นหาข่าวย้อนหลัง ซึ่งวิธีการค้นหานี้มีเยอะมากครับ ในส่วนนี้จะเป็นแค่เฉพาะในการหาประเภทข่าวที่เป็นสรุปผลการดำเนินของบริษัทเท่านั้น ยังมีอีกหลายอย่างครับ ลูกเล่นอีกมากมายที่จะทำให้ท่านสามารถเข้าถึงข้อมูลที่สำคัญสำคัญได้ สำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาลองดูกันว่าเราจะสามารถค้นหา บริษัทที่มีผลกำไรนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในหน้าข่าวได้อย่างไร ครั้งหน้าเดี๋ยวเจอกันครับ